กราบสวัสดีแฟนเพลงทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนหนังREVIEWซีซั่น2นะครับ ที่พูดเป็นพี่เป้าสัญญาวันนี้เพราะว่าหนังที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ Love เลย101หนังตลกอีสานเรื่องล่าสุดของพี่หม่ำจ๊กมกที่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องล่าสุดอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาจะวางแผนฉายไว้ตั้งแต่ประมาณช่วง2ปีที่แล้วนะครับผมแต่ก็เนื่องจากว่านั่นแหละครับโควิดระบาดทำให้ต้องเลื่อนอยู่ 2-3 ครั้งเลยทีเดียวและตอนนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยพร้อมสร้างเสียงหัวเราะกับทุกคนและเรียบร้อยนะครับผมตามคอนเซ็ปต์ของหนังเรื่องนี้เลยนะครับนั่นก็คือเป็นการนำบทเพลงของพี่เป้าสายสัญญานำมาประกอบเล่าเรื่องราวความรักต่างวัยระหว่างดาบตำรวจท่านหนึ่งกับเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งและก็มี reference บางส่วนนำมาจากเรื่องราวชีวิตจริงของพี่หม่ำเข้ามาใส่ในเรื่องนี้ด้วยโหบอกเลยว่า น่าติดตามแล้วนะครับผม ความรู้สึกหลังดูจบเนี่ยก็ผมขอพูดก่อนไว้เลยนะครับว่ามันมีเรื่องดราม่าที่แบบว่าเฮ้ยดาบตำรวจแก่ๆมารักกับเด็กนักเรียนหญิงม.ปลายมันใช่เหรอ มันเลี่ยนหรือเปล่าวะมันรับไม่ได้หรือเปล่ามันจะเป็นการพรากผู้เยาว์หรือเปล่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แบบว่าพรากผู้เยาว์อะไรขนาดนั้นนะครับผมอันนี้พรากผู้เฒ่า <laughs> ไอ้ที่เขาดราม่าอะไรต่างๆอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมรู้สึกว่า พอดูไปตั้งแต่ต้นยันจบปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบว่าพรากผู้เยาว์หรืออะไรแบบโหเนื้อหาร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับผมซึ่งพี่หม่ำก็บอกอยู่แล้วว่าไอ้เรื่องรักต่างวัยตำรวจแก่ๆที่ใกล้จะเกษียณกับเด็กนักเรียนหญิงม.ปลายที่จะเข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วซึ่งผมก็คิดเหมือนกันเลยคือมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนั่นแหละเขาเรียกว่าพรากผู้เยาว์แต่ทำไมผมถึงบอกว่าหนังเรื่องนี้มันดีต้องไปหาคำตอบในหนังกันเองครับซึ่งผมก็ได้ดูมาแล้วสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่าโอ้โหมันร้ายแรงอะไรขนาดนั้นตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาก็หาทางจบและทำตอนจบออกมาได้ดีนะผมซึ่งตอนจบสำหรับผมอ่ะเฮ้ยมันดีนะบทสรุปเรื่องราวอะไรต่างๆที่ผมกลัวว่าเอ๊ะเขาจะจบยังไงซึ่งพอมาถึงตอนจบของหนังปั๊บเสร็จนะ สำหรับผมจบดีนะครับจบดีมากเลยตัวบทก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่าตามสไตล์หนังของพี่หม่ำเล่าเรื่อยๆนะครับผมมันไม่ได้มีแบบจุดพีคอะไรมากมายขนาดนั้นซึ่งผมก็พอเดาได้นะผมแต่ด้วยความที่พอเป็นหนังพี่หม่ำผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วมันสนุกอะไหลไปกับเนื้อเรื่องไหลไปกับการแสดงของพี่หม่ำและคนอื่นในเรื่อง ผมดูแล้วเพลินนะครับไม่ได้รู้สึกเครียดเป็นไมเกรนปวดหัวอะไรขนาดนั้นนะครับมุกตลกในเรื่องที่เห็นเนี่ยก็ถือว่าทำให้ผมขำดีนะครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าอุ้ยฮาหนักมาก <laughs> อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะผมแต่พอได้อมยิ้มกุ้มกลิ่มเล็กๆน้อยๆนะครับผมถือว่าทำได้โอเคมากๆส่วนข้อด้อยมันก็มีนะผมในเรื่องของมุกตลกข้อด้อยของเรื่องมุกตลกสำหรับผมในเรื่องนี้เนี่ย มันก็ยังเห็นอยู่ชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของมุกบูลลี่มุกเหยียดหน้าตาเหยียดร่างกายขอ spoil ในตัวอย่างนะครับผมนี่มันหนาโคตรหรือตับหมาวะหรือไม่ก็เป็น part ของพ่อก็ได้ เท่าไว้เดียวกันนะพ่อไปว่านี่เท่าพ่ออีกที่พ่อกับแม่อายุห่างกันตั้ง15 ปีเป็นหยังถึงห่างกันได้มาเป็นพ่อไม่คิดอ้าวแล้วหนูกับกาดแดงล่ะมาเป็นพ่อเช็ดตีนนี่แหละครับคือมุกบูลลี่ในหนังที่ผมหยิบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งบอกตามตรงเลยว่าเนาะ <laughs> นะครับปี 2022 แล้วนะครับผมด้านของนักแสดงนะครับพี่หม่ำคือแบกหนังทั้งเรื่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเรื่องการแสดงตลกนี่พี่หม่ำถือว่ากินขาดมากๆมีการแสดงบทดราม่าในเรื่องด้วยนะครับผมถ้าใครยังจำกันได้กับผลงานหนังพี่หม่ำในเรื่องเฉิม เรื่องนั้นนี่แบบโอ้โหดราม่าหนักมากเรื่องนี้ก็จะพอๆกันมันอาจจะไม่ได้แบบดราม่าจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังมีความแทรกตลกขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมพี่ธัญญาอาสยามในบทของแพทในเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่า เข้าคู่กับพี่หม่ำได้ไปอย่างดีเลยนะครับผมการแสดงก็ถือว่ายังทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับผมพี่สมรักคำสิงห์ในบทของพ่อของพี่แพทในเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าแสดงดีเล่นดราม่าใช้ได้แต่อาจจะติดปัญหาตรงที่แกยังมีแบบว่ายังติดตลกอยู่ส่วนทางด้านคนอื่นอย่าง ณพลพันลาวพี่นกภรรยาของพี่โหน่งซึ่งก็มาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะครับผมและดาราตัวประกอบเอ็กซ์ตร้าอีกมากมายโอ้โหทำได้ดีกันหมดทุกคนเลยครับถือว่าทำได้สุดยอดมากๆครับและสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการนำบทเพลงของพี่เป้าศรีสัญญามาประกอบในเรื่องนี้ซึ่งผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟังเพลงของพี่เป้ามาทุกเพลงแต่พอมาได้ฟังในหนังเรื่องนี้นะโอ้โหเพลงเพราะทุกเพลงเลยครับคือแบบมันเหมือนได้ย้อนบรรยากาศกลับไปในช่วงที่แบบโห ยุคนั้นเนี่ยว่าโหดังมากๆเลยนะครับและแต่เพลงที่แบบอุ้ยฟังแล้วเพลงเพราะดีนะผมสุดยอดมากครับขนาดผมไม่ได้ฟังเพลงพี่เป้ามาทุกเพลงนะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงดีอ่ะชอบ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 เลยนะครับผม สรุปโดยรวมนะครับผม หน้าหนังมันเหมือนจะแบบว่าดูเหมือนการพรากผู้เยาว์ไปไหมอะไรอย่างนี้ ซึ่งสำหรับผมมันไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหร้ายแรงอะไรขนาดนั้น ซึ่งทุกคนต้องไปหาคำตอบในหนังเองนะครับผม แต่สำหรับผมมันไม่ได้ติดอะไรเลย บทสรุปก็ทำได้ดี ตอนจบถือว่าจบดีนะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึงเลยคือมันมีเรื่องราวสอดแทรกความรัก LGBTQ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผม อยากให้ทุกคนให้ไปดูกัน ซึ่งก็ทำได้ดีนะครับผมทำได้กลมกลืนดีนะผมเข้ามาแทรกในเรื่องได้อย่างดีนะครับ มุกตลกก็ทำให้ดี ถึงแม้ว่าเขาจะยังเล่นมุกบูลลี่หน้าตาอยู่ก็ตามทั้งที่มันผ่านมาหลายปีแล้วที่มันต้องหยุดเล่นแล้ว พี่หม่ำเป็นตัวชูโรงที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยดูสนุกสนานมากยิ่งขึ้น พี่ธัญญาก็แสดงดีทุกๆคนในเรื่องนี้เนี่ยแสดงดีกันหมดทุกคน บทเพลงของพี่สายันในเรื่องนี้เนี่ย ทำมาได้กลมกลืนดีเหมือนได้ฟังเพลงไปด้วยเลยนะครับผมถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอให้คะแนนไปที่7 เต็ม 10 นะครับ รอมานานได้ดูกันสักทีนะครับผมสำหรับ Love เลย101ความชอบของคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็พอเข้าใจได้แต่สำหรับผมผมดูเรื่องนี้ผมรู้สึกชอบ และ Love เลย101เนี่ยมันคุยกับผมรู้เรื่องเลย รอติดตามผลงานเรื่องต่อไปของพี่หม่ำจากบั้งไฟฟิล์มนะว่าผลงานเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าหนังเรื่องต่อไปที่ผมจะนำมารีวิวจะเป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้ครับเกรียนหนังรีวิวซีซั่น2ก็ต้องขอตัวลาก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ